แอมมี่เลือกเพลงอะไรมาครับ
เพลงที่เป็นความสามารถของตัวเองที่ปกติแล้วทุกคนก็เห็นอยู่แล้วนะคะแอมก็อยากวันนี้มาสื่อให้เห็นว่าแอมมี่กลับมาอีกแล้วนะคะอะไรเงี้ยกับไหง่องค่ะของพี่ตั๊กแตนเช่นเดียวกันค่ะ
อ้าว
ใช่
เอาแบบถนัดเลย
ไหง่องเลย
ไหง่องเลยพี่
เอาตัวตนลูกออกมาเลย
เป็นกำลังใจให้เธอคนนี้กับน้องแอมมี่ศิริลักษณ์ในเพลงไหง่องเชิญรับฟังครับ
ครับพี่ ค่ะ
ลาพอแต่เปิดผ้ามันกัง ผ้ามันกังสาวหมอลำสิพามวนคนหนุ่มคนสาวขอเชิญชวน ออกมามวนหน้าเวที เรียนเชิญค่ะ ว้า ไอย้อนทิ้งความทุกข์ความโศกออกมายอกมายอกเอาความโศกทิ้งไป ไปบ่หักกะสั่งหัวอย่าใส่ใจ แฟนคนเดียวบ่ตายหาเอาไหมแต่ความสุขทางใจ คือแดงใจหมอลำ งานบุญอยู่ใส่คอแต่ได้ยินเสียงฝนสิตกฟ้าผ่าเปรียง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 บ่เคยเกี่ยงจากเธอแก๊งสาวโสเรื่องหมอลำบ่เคยเบื่อหมอลำอยู่ใส่ผู้เฒ่าสันสาสันเสือย้อนคนเปิดเพลเบื่อ ย้อนขี้ฝุ่นไงงองเอาไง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 งอง เพื่อนหญิงพร้อมบอกค่ะเพื่อนเคยพร้อมบอกค่ะคนโสดขยับมา สิพา ยาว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 สำหรับเจ้ายาวยาวยาวชีวิตของเฮาอย่าเศร้าอย่าซึม ตรึมตรึมตรึมหน้าที่เต้นตรึมตรึมตรึมมวนให้มันลืมลืมคนที่ทิ้งเราไปเต้นกันไงงองบอสนหัวปอดผู้ใด เต้นหน้าเวทีก็บอสร้างความวุ่นวายผู้สาวยุคใหม่ หัวใจมักมัว เพื่อนหญิงพร้อมบอกค่ะเพื่อนเธอพร้อมบอกค่ะคนโสดขยับมา15ยาวโอ้ยยาวยาวยาวสำลำเจ้ายาวยาวยาวชีวิตของเราอย่าเศร้าอย่าเสื่อมตรึมตรึมตรึมหน้าที่เต้นตรึมตรึมตรึมบนให้มันลืมลืมคนที่ทิ้งเราไปเต้นกันไงงองว่าสนว่าปอดผู้ใดเต้นหน้าเวทีก็บ่สร้างความวุ่นวายผู้สาวยุคใหม่ เอาหัวใจมาปวด
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
พลังเหลือแบบสุดๆเลยเกริ่นขึ้นหัวมาเนี่ยบอกได้เลยว่าโอ้โหเอมมี่มันเนียนนะมันสวยมากเลยอะสาวหมอลำเนี่ยมันแบบ สวยแบบสวยเลยอะสวยมากไอ้เกริ่นเนี่ยดี
ค่ะ
แล้วตรงท่อนสนุกพี่นะแอบหวั่นใจเพราะว่าโซโล่ตั้งแต่เกริ่นจนกว่าจะเข้าสนุกเนี่ยมันยาวพอสมควรพี่นึกเอมมี่อย่าเต้นเยอะเอมมี่อย่าเต้นเยอะเพราะว่าเพลงนี้มันต้องใช้พลังเยอะแอมมี่เต้นเยอะแล้วพอเข้าปุ๊บแรงไม่ตกเลยอ่ะมันเจ๋งมากอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
พอร้องถึงพลังถึงความสนุกก็ถึงคนดูวันนี้บอกได้เลยว่าถึงเครื่องถึงใจ
ค่ะขอบคุณนะคะ
น้องมิ้วครับ
เอาซะแบบลืมจดเลยค่ะพี่มัวแต่มันอยู่มัวแต่เต้นกับเขาอยู่แล้วก็เป็นลุ้นไปตามไปด้วยเพราะว่าด้วยความที่เพลงเร็วมันเวลาร้องเยอะๆหรือเต้นเยอะๆปั๊บเนี่ยมันจะคุมเสียงยากนิดนึงแต่มันเป็นเรื่องปกติของเพลงเร็วที่หนูมองนะคะเพราะว่า ด้วยความมันอะเนาะพี่ คือใช่เลยอ่ะคือนี่คือตัวตนพี่เลยแล้วก็แบบสุดยอดทำได้ขนาดนี้ก็คือมืออาชีพสุดๆแล้วจริงๆค่ะ
นี่คือหนึ่งในเพลงเร็วที่ยาก
สุด
แล้วมันยากตั้งแต่ขึ้นเลยนะคะเพราะว่าพอพามแล้วพอมาเปิดผ้าม่านกั้นมันก็ต้องให้มันลงผ้าม่าน่
ใช
กั้นผ้าม่านผ้าม่าน ยัง <laughs> คือมันต้องให้เป๊ะเป๊ะเป๊ะอะไรอย่างเงี้ยแบบเอมี่ลงโป๊ะโป๊ะโป๊ะทุกอันเลยอะไรเงี้ยพี่บอกมันยากตั้งแต่ขึ้นเลยแล้วก็ลองแบบว่าดูซิว่าลูกเต้นทั้งเพลงเนี่ยเอมมี่จะมีอาการเหนื่อยหอบให้เราเห็นไหม
หอบเลยนะปีนี้
แต่หนูไม่มีเลยอ่ะ เฮ้ยเนี่ยหนูคือ Dancing Queen เลยเก่งมากๆ
แหมดูทุกคนสนุกสนานไปกับการร้องของแอมมี่ในเพลงนี้คะแนนจะเป็นอย่างไรเชิญทั้ง3ท่านลงคะแนนครับ
ZENSE ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัส ENSE ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี